สวัสดีครับ เจอเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ชัย Channel วันนี้อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ กับโครงการเราชนะนะครับ ซึ่งจากคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมทำเกี่ยวกับการสแกนบัตรประชาชนในโครงการเราชนะที่มีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในช่วงนั้นเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทของตามโครงการของรัฐนะครับ
วันนี้คณะรัฐมนตรีอนุมัติ แจกเงินเราชนะจำนวน เจ็ดพัน บาทเพิ่มอีก สองจุดสี่ ล้านคน ขยายเวลาใช้เงินถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบ เปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการเราชนะ เพื่อให้ผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของโครงการ สามารถได้รับความช่วยเหลือตามโครงการ และสามารถใช้จ่ายเงินที่ได้รับภายในระยะเวลาที่เหมาะสม ที่กระทรวงการคลังเสนอ หลักๆมี สอง ข้อครับ ขยายกลุ่มเป้าหมาย โดยเพิ่มเงินจำนวน สามพันสี่สิบสอง ล้านบาท กลุ่มไหนบ้าง รอความชัดเจนอีกครั้งนะครับ สอง ขยายแล้วขยายระยะเวลาใช้วงเงินสนับสนุนสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ สามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายเป็นใช้ได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
ถ้ามีคำถามอื่นๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะพยายามตอบให้ทุกๆคำถามจริงๆนะครับ คลิปนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะครับ อาจจะมาดึกหน่อย ถ้ายังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับ จะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ